สวัสดีจ้า วันนี้พามาซื้อของนะจ้า มาดูร้านเหล้าค่ะ แผนกเหล้าแผนกเบียร์แผนกไวน์นะจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่ามันสิหลายส่ำใดเนาะค่ะ ไปกันเลยจ้า อันนี้แผนกไวน์นะคะ ไวน์ขาว อันนี้จะเป็นไวน์ขาวนะคะ เป็นแต่หัวสักคักนะคะย่างมาหม้องนี้วินมองหมดค่ะ หัวสักโดยตรงเลยค่ะเนี่ยหลายค่ะค่ะ แล้วมีถูกแน่แพงแน่ราคาปานกลางแปดยูโรเก้าสิบเก้า หกยูโรถูกคันของถูกก็สิลงชั้นล่างนะคะ จะประมาณสองยูโรกว่าๆนะคะ ก็พอกินได้เนาะ บ่แพงคือบ้านเราปานใด นะคะ นี่คือแผนกไวน์ นะจ๊ะ บ่รู้สิเอาอันใดเนาะค่ะ หาจักขวดไปซิมซะบ่หือ หยุดหลายวันฉลองเงิน อ่าเฮ็ดงานน้อยลงนะคะ อันนี้ อันนี้ก็สิประมาณสี่ออยบักใหญ่เลยจ้ะ บักใหญ่หนึ่ง Trocken มันนั่นแก่โพดจ้ะ อันนั้นแก่โพดกินบ่ได้ กินได้อยู่มันหั้นบ่แซ่บคักค่ะ อันนี้ อยากกินอันที่มันบ่แก่ Halb trocken บ่รู้ว่าบ้านเราเอิ้นว่าอิหยัง แผนกไวน์นะจ๊ะ อันนี้แผนกเหล้า แผนกเหล้าจ้ะ หลายคักบ่ค่ะ ย่างเข้ามาวินมองโลดจ้ะ แอลกอฮอล์หลายคัก นะคะ อันนี้ เอามาให้ดูนี่ละ หกสิบห้าสิบแปดออยนะคะ บัคคาดีสิบออย จะจวดปีใหม่นะคะ จะจวด แต่ปีนี้เงียบเหงาโคโรนาเฮ็ดเส้นนะคะ อันนี้วอดก้าจ้ะ อันนี้เหล้าขาว ใครมากินเหล้าขาวมาฝั่งนี้นะจ้า โอเค อันข้างหน้านี่ โอ้ยังเพียงคือหลายแท้นี่ มันแต่แนวเมาตัวนี้นะคะ พามาแวะชมนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็สิเป็นอิหยังทางนั้น เป็นพวกโปรเซคโคพวกแชมเปญนะคะฝั่งนี้จะเป็นแชมเปญ โอเคจ้า อันนี้เป็นไวน์ขาว โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้นะคะ พามาชมร้านไวน์จ้า นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ